ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีอโศกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เจอ บี สาม นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สถานี บาย
อ๋อตอนนี้เราจะเราออกจากร้านแล้วนะฮะเราจะไป บี ที เอส อโศกเพื่อจะนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยไปประเดิมสถานีปลายทางวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรายการปะแล่มโชว์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูกันว่าปะแล่มโชว์จะมีหัวข้อเรื่องอะไรนะครับผม นั่นแหละ
ครับผม
A few moments later.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีอโศกแล้วนะครับผม
พร้อมไปวัดพระศรีมหาธาตุ
ใช่นะครับ <laughs> แล้วแบบแม่ง crossover มาก ผมใส่หน้ากาก เอ็ม อาร์ ที มาขึ้น บี ที เอส
ส่วนประชาชนก็ใช้ถุงย่าม เอ็ม อาร์ ที ขึ้นเอ้ยถุงย่าม บี ที เอส ขึ้น เอ็ม อาร์ ที ครับ
crossover มากแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค เดี๋ยวไปนี่ก่อนนะครับ อะไรครับ เพลินจิตเหรอครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีเพลินจิตรถไฟฟ้านะครับผม
นี่ฮะ อยู่บน อี มู เอ ทู นะครับขบวนที่
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะซึ่งป้ายไฟขบวนนี้เพิ่งขึ้นเป็นวัดพระศรีมหาธาตุซึ่งขบวนก่อนหน้ายังขึ้นเป็นมหาลัยเกษตรซึ่งคาดว่าขบวนนี้น่าจะเป็นขบวนแรกที่จะนำพาผู้โดยสารจากโซนสมุทรปราการเนี่ยไปสู่วัดพระศรีมหาธาตุ
อืม ครับ ครับ โซนบางเขนนะครับผม โอเค
แต่ฝั่งสถานีใหม่เขาก็เปิดให้คนขึ้นไปแล้วนะ
อ่า ใช่ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีอ่า
วัดพระศรี
วัดพระศรีกันแล้วกันนะครับ ทีเดียวเลย โอเค เจอกันครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เป็นวันแรกเลยเนาะที่เปิดนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวๆนี้นะครับผม อ่า มาเต็มเลยนะครับ เปลี่ยนหน้ากากหน่อยให้มันเป็นหน้ากาก บี ที เอส นะครับผม นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ไหนก็ว่ากันแล้วกัน ไป
A few moments later.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เจอ บี สาม บี สาม ไอ้นี่ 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 อีมูบี นะครับ ไอ้นู้นก็ อีมูบี มาดูวันนี้ อันนี้ก็ อีมูบี <laughs> โอ้ตาย
จีน จีน จีน
จีน จีน อ่า จีนหมดเลยนะครับผม โอเค รอรถมาแล้วกัน รถ รถ
เฮ้ยบี
เฮ้ยเยอรมันหนีไปสีลมแล้ว
สามอีกเหมือนกัน บีสามข้ามมาเหมือนกัน
โอ้โห บี สาม นี่เนี่ยมีแต่ B B B นะ
วันนี้วันแห่ง บี สามแล้ววะ
วันแห่ง B โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่บีสามแล้วบี
อีมูบีเพียบเลย
ปกติว่ะ
B ปกตินี่แหละ
เห็นใส่เซเลอร์มูนปะ
น่าจะมั้งครับมูลปะ
เออเหมือนเซรั่มมูนน่าจะห้า
เนี่ยแล้ว B เพียบเลยเนี่ย B
แต่ฉันบอกว่าฉัน
นี่ก็ B โอ้ตาย
เราไปอยากนั่งเจ็ดหกมาก
B สุขุมวิทเยอะมากเลย โอเคครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่ที่อโศกอีกรอบนึง
ครับ เรากลับมาที่อโศกนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปขึ้น บี ที เอส กลับแล้วรอบนี้
ใช่ครับ อืม เมื่อกี้ Wanna Be On Top ไป
โอ้ยมีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ภาพสวยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าไปในเซเว่นแป๊บ อ่ะโอเคนะครับ
ก็กลับมาต่อกันนะฮะ ทุกคนอาจจะสังเกตอะไรแปลกๆ ก็คือชุดเปลี่ยน
ชุดเปลี่ยน
ชุดเปลี่ยนไม่พอ คนก็เปลี่ยนครับ
คนก็เปลี่ยน
ผมผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ
เราเสกครับ เราเสกพี่ต้นไปเก็บครับ แล้วก็เอาลิ้วมาแทน
โอ้โห โคตร epic ก็คือเราลืมตัดจบนะครับเพราะว่า
ก็หลังจากที่เรามาเดินวัดพระศรีนะฮะ แล้วก็ไปกินข้าวมาตอนนี้ก็เลยจะกลับไปที่ห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ
ใช่ คือไอ้ที่ชุดมันเปลี่ยนอ่ะเพราะว่าวันนั้นอ่ะกลับดึกกลับถึงบ้านสี่ทุ่มกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเคอร์ฟิวอ่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายตัดจบไว้นะครับเอาเป็นว่าจบตรงนี้ละกันโอเค
อ่าจบ
bye
บ๊ายบาย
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 เพิ่งจบ
ฮะ
อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวให้จบก่อน
จบนี่เลยจับจบที่นี่เลย โอเคบ๊ายบายครับ
ไม่มีอะไรให้ดูแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อะไรวะเนี่ย